เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมมาอยู่กับผมนะครับ ซี บี สองสี่สี่สอง ครับอยู่ในเกม MotoGP สองพันยี่สิบห้า ครับในโหมดอาชีพของเราครับ ก็มาถึงสนามที่ สิบสอง แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศเช็กนะครับ บรูโน่เซอร์กิตนะครับ สนามนี้ก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ในรอบ practice นะครับ รอบนี้ก็ขี่รถหา setup กันต่อครับ
The mechanics take
ออกมาใน run แรกนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เป็นสนามตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมครับ สนามนี้ก็ อยู่ในโซนยุโรปนะครับตอนนี้ โอ้ยเบรกไม่อยู่เลยโค้งแรก มีลงโนลงเนินครับขึ้นเนินครับ สนามนี้ มีบานนิดนึงครับ โค้งขวา โค้งหกครับโค้งนี้ แล้วก็เจ็ด เจ็ดเป็นโค้งซ้ายนะครับ โค้งเก้าครับโค้งนี้โอ้โห ลื่นนิดนึงครับ ทางตรงนิดนึงครับ เบรกหนักๆมาโค้งสิบ โค้งเควินชวัตนะครับโค้งนี้ ขึ้นเนินครับ อืมเปิดคันเร่งผิดจังหวะ ไหลลึกเข้ามา โค้งสิบสี่ครับ เอาครับเริ่มจับเวลา โอ้ยบานนิดนึง ขี่อยู่คันเดียวครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องตามกลุ่มหน้าเราให้ได้นะครับ ขึ้นมาเกียร์ห้าเลยเมื่อกี้โอ้โห ปีนเอเปกครับรถมีอาการนิดนึง ชิคเคนสั้นๆครับ อืมสไลด์ครับ โค้งเก้า ช่วงนี้ผลงานเราค่อนข้างดีนะครับ ช่วงกลางๆซีซั่นนะครับโอ้โหโอ้โหพูดไม่ได้ครับ พูดแล้วเป็นหลุดเลย อืมรถค่อนข้างเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยกลับไป set up ใหม่ ไปครับ ถลายเข้ามาโอ้โหบานนิดนึงเกือบเข้า เกือบเข้าทาง pit lane เลยนะครับ อืมขึ้นระดับหนึ่งครับหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดนะครับ เดี๋ยวกลับ set up รถนิดนึงนะ การแบนโค้ง
Director offering up.
มันช้าไปนิดนึงนะเดี๋ยวผม set up นิดนึง เข้าโค้งเอาแบบเร็วครับ แบบ guideline setup นะครับอันนี้ guide setup นะเพราะว่า manual นี่ลองปรับดูแล้วมัน ผมต้องทำความเข้าใจกับเกมนิดนึงนะครับ เข้าเร็วออกเร็วครับ เอ็นตัวเร็วไปครับ เรื่องเบรกอะไรดีแล้วไป
There's movement in.
อีกสักรอบ ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งอยู่นะโอ้โหอเล็กลินกับควาตาโรโลครับหลังเรายามาฮ่าแฟคทอรี่นะครับ ใช้เป็นยาง medium medium ครับ มาเลย โอ้โหเบรกลึก ไปครับ มาดูเวลาจะขยับไหม ยามาฮ่ายังตามมาอยู่ครับ บานนิดนึง เร็วแค่ sector แรกครับ อืม โอ้ย sector สองก็ได้แถบแดงเหมือนกันครับ ทางตรงนิดนึง โอ้โห ล้มครับมาดีแล้ว เบรกลึกมันนิดนึงครับ อยู่เกียร์สามครับตอนนี้ อืมปัดครับท้ายปัด ขึ้นเนินครับ โอเคครับลบมาจุดสอง เป็นหนึ่งจุดหกเก้าศูนย์ศูนย์ครับ พอแล้วพอแล้ว รอ qualify เลยดีกว่า ก็ นี่ครับเวลาดีครับสนามนี้ค่อนข้าง ขี่ง่ายอยู่นิดนึงนะเพราะว่าเป็นสนามค่อนข้างยาวนะครับ เวลาก็เป็นมาโคเบเชกี้ครับอ่ามาร์คมาเกตมาแล้วครับเป็นบายาย่าก็ขึ้นมาครับโอ้โห ดูกตินี่ติด top ตลอดครับเข้า เข้า qualify สองนะครับ อืม ตอนนี้ สมเกียรติหน่อยดูสมเกียรติอยู่อันดับสิบเก้าครับอันดับสุดท้ายเป็นมาเวลิกวิดาเลสครับ ไปครับไม่น่ามีปัญหาแล้ว หนึ่งจุดห้าหก ครับเร็วเร็วที่สุดเลยนะโอ้โหบวก ห่างจากมาร์คมาเกต หนึ่งจุดเจ็ด วิเลยนะครับ เร็วสุดครับตอนนี้
The practice session has ended.
โอเคครับ
Now the riders will head back to the pits
ก็ไปลุยต่อใน คิวสอง
to
ครับใช้เป็นยาง medium เหมือนเดิมนะ เออหรือว่าร้านนี้จะใส่เป็น soft ลอง soft ก่อนแล้วกัน
We're back live from the circuit for the second qualifying session of the MotoGP
อุณหภูมิ track ค่อนข้าง เย็นนะครับ อือหือฝนเพิ่งตกไป
class.
แย่แล้วครับตอนนี้นักแข่งนักแข่งที่มาจาก คิว หนึ่ง ครับเป็นแบดบินเดอร์แล้วก็ฟาบิโอดิเจียอันโตนิโอครับ ไปสองคันนะครับตอนนี้ก็ฝนตก ต้อง qualify สนามเปียกนะครับตอนนี้
There's movement in the pits.
ไปครับ เป็น medium สนาม ยางฝนนะครับ เอาละ ฝนตกครับ เริ่มแย่แล้ว อืม โห ไม่ดีแน่อย่างนี้ ไปต่อครับ โอ้โห ถลาย โค้งแปดครับ แปดต่อเก้าเป็นชิคเคน สั้นๆนะครับ มาทางตรงครับ โอเค ขึ้นเนินครับ โอ้โห บานบานบาน ขอวันแข่งอย่าฝนตกก็แล้วกันนะครับ โอ้โห หือ โอ้โห บานลึกเลย อือหือ สองนาทีเจ็ดครับ พอแล้ว ไปดูวันแข่งขันดี
Where with shots from pit.
กว่านะครับ ยางฝนสนามฝนนี่ผมไม่ค่อยถนัดเลยจริงๆนะครับ มาร์คมาเกตครับ ใช้ยาง soft มีเรา medium อยู่คันเดียวนะครับ เกินไป <laughs> เราไปเก่งกว่าชาวบ้านเขา
The second MotoGP qualifying session also ends here.
โอ้ โห เร็วสุดครับคว้าตำแหน่ง pole position ครับ ก็ เป็นเราเองครับคว้า ตำแหน่ง pole นะครับ
Welcome to all the motorsport fans who have joined us here in Brno to watch this Czech Grand Prix.
ออก โอ้โห สุดยอดจริงๆ วัน นี้วันแข่งขันฝน
Just a few more moments and we'll switch to the starting straight for the MotoGP
ไม่ตกนะครับ อุณหภูมิ track อยู่ที่ สามสิบ สามองศาครับ
class race.
อุณหภูมิสภาพอากาศอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาครับ
The cameras are accompanying us to the starting grid,
ก็ น่าจะใช้ยาง soft นะครับ
where engineers and mechanics Are checking final details before the start.
Pole position เป็นของเรานะครับผมนี่ แอล ซี อาร์ Honda นะครับ
The sky over the track is very cloudy.
ออโตโดโมเบอร์
Forecasts say we should expect rain,
โนนะครับนี่ เช็ค จีพี นะครับสนามนี้
so it's
สนามที่ สิบสอง นะครับนี่ ก็ไปครับใช้เป็นยาง medium ครับ ออกแล้วกัน ก็น่าจะมีฝนบ้างแหละ ผมว่าฝนน่าจะตกอีกสักรอบหนึ่งนะ
Riders have completed the warm-up lap and are lined up on the grid.
ไปครับ แข่งกันเจ็ดรอบสนามนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ออกตัวไม่ดีครับ ไปแล้ว มาร์คมาเกต ว้าวว้าว โอ้โห ล้มไป อเล็กลิน โอ้โห แย่แล้วแบบนี้ เอาใหม่แล้วกัน
It's been a long weekend, but we've finally reached the moment everyone's been waiting.
เอาใหม่ครับ ขอ restart ใหม่นะครับ
Riders have completed the warm-up lap and are lined up on the grid.
ไปครับตำแหน่ง pole position
Just a few moments.
ออกตัวแบบเทพๆสาม สอง หนึ่ง โอ้ ไปครับ อาบิเลียไปแล้ว แบดบินเดอร์ก็มาครับ โอ้ย แตกไปแล้วแอโร่เรา สกิดกับอเล็กลินครับ โอ้ย แตก โอ้ย โอ้ย บาจาย่า ไล่ให้ ไล่ให้เข้าก็พอครับ ไปครับ เป็นลาโอเฟอร์เดสครับ ตีคู่เรามา ตัดในมา โอ้โห เสี่ยงนะครับแบบนี้ บานออกนอกเลย แซงบาจาย่าขึ้นมาได้ครับ เป็นเบนเชกกี้แล้วก็มาตินครับ อาฟิเลีย เปิดไลน์ให้ได้ไว้ครับ ลึกเข้ามา ตัดในมาครับ โอ้โห สวยเลย ต้องขี่ระวังครับ เผื่อฝนตก โอ้โห เกือบล้มครับ ลงมาเกียร์หนึ่งเลย โอ้โห โดนกระแทกจากด้านในครับ เป็นมาตินครับ ไปครับ อยู่ลายในอยู่เอ้า เกือบชนครับ มาแล้วไหลในมาครับ ผ่านไปสองรอบสนามครับ เข้าสู่รอบที่สองนะครับตอนนี้ เข้าทางตรงโอ้โหแอโร่แตกไปหมดแล้วครับ แตกทุกสนามครับแอโร่เรา ไม่ต้องห่วง ทีมช่างปวดหัวเลยครับผม อืมสกิดกลับมาตินนิดนึง โอ้โห อาพิเลียมาเลยครับโอ้โห ฟอร์มดีเหลือเกินช่วงนี้ อยู่ในลายนอกตัดเข้ามาลายในได้แซงได้หนึ่งคันครับ มาตินขึ้นมาแล้วครับผมแซงเบนเจกกี้ขึ้นมาได้นะครับ แซงทางตรงได้ไหมโอ้โหฮอนด้า โอ้ต้องยอมเบรกครับ ลึกไปนิดนึง โอ้ โอ้ โทษทีโทษที ไปครับ โอ้โห เบรกลึก เบรกลึกเกิน เบนเจกกี้มาแล้วครับรู้สึกได้เลย ร้อนหลังบาบเลย มาครับขึ้นทางตรงมาได้ ออกมาลายนอกครับ โหขึ้นไปหามาร์คมาเกสแล้วตอนนี้ตัดในมา โอ้โหโดนสะกิดนิดนึง ไปต่อครับขึ้นมา นำได้ในรอบที่สามนะครับตอนนี้ ว้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โหบ้าเอ้ย ล้มครับ รถมีอาการนิดนึง มาดีครับโอ้โห มาติดมาแล้วโอ้โห เกือบแซงได้นะครับ โอ้โห ไปบังลายไปเสียบเข้าลายมาตินพอดีครับ แชมป์โลกของเรา โอ้โหม้าก็มาโอ้โห ไม่ยอมครับ ผ่านไปเกือบครึ่งทางแล้วตอนนี้ โอ้โหออกพื้นเขียวเลย รอเบรกครับรอเสียบครับ ไปครับแซงดูกติไปแล้ว เราทำ fastest lap ด้วยนะครับ แซงในช่วงทางตรงครับ แซงขึ้นมาได้ โอ้ต้องยอมยกนะ บาดออกไปเลยครับ เราตัดเข้ามา มาติน แกไม่ยอมครับมาติน โอ้โห ไม่สู้ดูคติจริงๆนะครับรถความแรงนี่ พี่มาร์คแกมาชนท้ายหลายรอบแล้ว โอ้ เอาใหม่ทางตรงอีกรอบนึงครับ แซงได้ โอ้โหโดนเสียบครับ บานออกไปเลยครับ ขึ้นมานำได้ครับ ในรอบที่สี่นะครับ โอ้โหเริ่มฉีกห่างแล้วครับ แล้วก็ฝนเริ่มตกครับอือเอาแล้วเริ่มสนุกแล้วครับ มีใครเปลี่ยนรถไหม ยังไม่มีธงขาวให้เปลี่ยนรถนะครับตอนนี้ มีธงเหลืองครับ เป็นเอเนียบัสเตียครับโอ้โห ทำแย่เลยฝนตก ยังไม่มีให้เปลี่ยนรถนะครับ เพราะว่าฝนยังไม่แรงนะครับ ต้องทิ้งระยะห่างไว้เยอะๆนะครับ รอบที่ห้าครับตอนนี้เหลืออีกสองรอบสนามเท่านั้น โอ้ฝนเริ่มหนักแล้วครับฝนตอนนี้มีธงขาวครับให้เปลี่ยนรถได้นะ เราจะไหวไหม ยางสลิกกับฝนครับตอนนี้ จะทนขี่ได้ไหมครับต้องมาดูกัน โอ้เริ่มหนักแล้วครับฝนต้องเปลี่ยนรถ ต้องเปลี่ยนรถแล้วครับ นำมาห่างอยู่ครับ หนึ่งจุดเก้า ครับ ถ้าเข้าก่อนก็น่าจะได้เปรียบนะครับ ระวังครับระวังโอ้โหจอยสั่นไม่หยุดเลยครับตอนนี้ ต้องเปลี่ยนรถครับ โอ้ เปลี่ยนรถก่อนครับ มาไหมมีใครตามมาไหมโอ้โหเต็มครับ โอเคครับเปลี่ยนรถตอนนี้ เหลืออีกสองรอบสนามเท่านั้นนะครับโหเปลี่ยนรถกันน่าจะหมด ส่วนเรานั้นเปลี่ยนเป็นคันแรกนะครับผมโอ้โหพีทเราอยู่ไหน นี่ไงพีทเรามาแล้วปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ออกมาคันแรกครับยังได้อยู่ มาตินอันดับสองครับอาบิเลียมาเลยดูคติล่วงไปสามสี่ห้านะครับผม อีกหนึ่งรอบครับ ไปกันต่อครับ เบรก ออกมานำห่างอยู่นะครับตอนนี้สามวิแล้ว โอ้โหเบรกบานครับ โค้งหกอยู่ครับตอนนี้ หลังโล่งๆครับตอนนี้ โอ้โหเบรก เอาครับเข้าทางตรง โค้งสิบครับโค้งนี้ค่อยๆมากต้องขี่ระวังระวังนะ ไปกันต่อครับ ห่างมาเป็นจุดสี่แล้วครับสี่สี่วินะครับผม โอ้โห แย่แล้วแบบนี้ เบรกไม่อยู่ครับ ไปครับ อีกหนึ่งรอบครับ รอบสุดท้ายแล้วตอนนี้ โอ้บานครับ อืมเบรกเข้ามา ทางตรงครับช่วงโค้งสี่ต่อห้านะครับ ลงมาเกียร์หนึ่งเลย โอ้ ยากมาก อีกนิดเดียวครับจะเข้าเส้นแล้วอีกนิดเดียว ทางตรงอีกหนึ่งรอบครับ ฝนแรงมากครับตอนนี้โอ้โห ฝนตกหนักแบบ เอ้า อืมกดผิดครับเมื่อกี้ขออภัยด้วย โอ้ห่างเยอะครับ โอเคครับรอบสุดท้าย เข้าเส้นแล้วนะ โอ้โห โอ้เข้าอันดับหนึ่งครับโอ้โหสนามเปียก เป็นของเราครับโอ้ โห
Let's take a look at the final classification of the MotoGP race
นี่เป็นไง นี่ครับ
before the traditional podium ceremony.
ออกตำแหน่งโพลแล้วก็คว้าอันดับหนึ่งมาได้นะครับผมนี่ตอนนี้ครับเป็นเราเองครับอันดับหนึ่งอันดับสองเป็นมาร์ตินครับอันดับสามเป็นมาโคเบเชกกี้ครับอันดับสี่ฟรานเชโกบายาย่าครับอันดับห้าเป็นมาร์คมาเกรสครับ นี่ครับมาดู teammate ของเรากันหน่อยครับกล้องสุบเกียรตินะฮะจบอันดับยี่สิบนะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่สนามหน้านะครับบ๊ายบาย